ໂທລະທັດ สิบเอ็ด นิ้ว แอล จี อาการจอมืด ไฟเข้าอยู่ ไฟเข้าแต่ว่าจอมืด ไฟ แอล อี ดี โชว์ ตอนนี้ดับละ ก็ไขออกมา ไขออกมาเบิ่งว่ามันเป็นหยัง ถอดสายต่างๆนานา สายปลั๊กเสียบ สายดีโกซิ่ง แล้วก็หงายแผ่นขึ้นมาเบิ่ง ก็สายจ้ำสวิตช์ข้างนอกมาเสียบ เสียบปลั๊กเสียบไฟ เอ ซี ปาไว้ เวลาเปิดเครื่องลองก็จะได้กดสวิตช์ข้างนอกเลย โดยที่บ่ต้องม้างสวิตช์ในตัวเครื่องออกมาปะ ก็มิเตอร์ตั้งใส่ อา คูณสิบ มาวัดเบิ่งว่ามีตัวใดช็อตบ่ อันนี้แม่นการกวดแบบพื้นฐานแบบเบื้องต้น ตั้งใส่พันก่อน ย้านมีไฟตกค้างอยู่ C สามร้อย บ่มีไฟตกค้าง ก็บิดมาใส่คูณสิบคือเก่า วัดเบิ่ง ขึ้นข้างบ่ขึ้นข้างยังดีอยู่ สวิตช์ซิ่งยังดีบ่ช็อต ก็วัด C ไฟร้อย ก็ขึ้นข้างบ่ขึ้นข้างคือกัน วัดขา E กับ C สลับกัน หัวเอาก็บ่ช็อต บัดนี้มาวัดเบิ่งไดโอด วัดเบิ่งแต่ละตัว วัดว่ามีตัวใดช็อต บ่ช็อตจักตัว ข้อยก็เอามิเตอร์ตัวเลขมา มิเตอร์ดิจิตอล มาวัดไฟ วัดไฟเบิ่งว่าไฟร้อยสิออกบ่ กดสวิตช์เปิด เส้นสีดำจับกาว กาวอยู่ในแผ่นวงจรนี่แหละ แล้วก็จับอยู่ที่หัวไดโอดของไฟร้อยเลย เส้นสีแดง ได้ ห้าสิบเอ็ด โวลต์ไฟร้อย วัดเบิ่งขา C ของทรานซิสเตอร์ของเอาก็ได้ก็มีไฟ แล้วก็วัดอยู่ที่หัวไดโอดของ ของไฟเลี้ยงภาคต่างๆ วัดเบิ่งแต่ละจุด รู้สึกว่าไฟมันจะตก ໄຟມັນຈະຕົກລົງມາ ກະມອດສະວິດ ແລ້ວກໍຊິລອຍຂາໄຟລ້ຽງໄຟແບັກອອກ ລອຍເສັ້ນຂາໄຟຮ້ອຍທີ່ຈອດຢູ່ກັບໄຟແບັກອອກ ແລ້ວກໍຊິມາວັດໄຟເບິ່ງໃໝ່ ສ່ວນໃຫຍ່ໄຟຕົກແບບນີ້ມັກຈະເກີດຈາກໄຟແບັກ ໄຟແບັກຊັອດ ຫຼືວ່າໄຟແບັກຮົ່ວ ກໍຊິມາວັດໄຟເບິ່ງໃໝ່ ຖ້າໄດ້ໄຟຮ້ອຍກໍສະແດງວ່າໄຟແບັກເພ ຖ້າຍັງ ຖ້າຍັງຄືເກົ່າກໍແປວ່າພາກ switching ເພ ອໍ ໄດ້ ຫ້າສິບເອັດ ໂວນຄືເກົ່າ ສະແດງວ່າພາກຈ່າຍໄຟ switching ເພ ພາກຫົວເອົາພາກໄຟແບັກຍັงดีอยู่ ຂ້ອຍຄິດວ່າຂ້ອຍຊິໃສ່ Power Pack ເພາະວ່າຄັນຊິໄປນຳວ່າຕົວໃດເພຢູ່ທີ່ວົງຈອນ switching ພາກຈ່າຍໄຟກໍຄືຊິ ຄືຊິດົນ ແລ້ວກໍເສຍເວລາ ແລ້ວກໍຄິດວ່າຊິໃສ່ Power Pack ເອົາກໍໄດ້ ກໍລອຍຂາພັນເສີມ ຂາ ຂາ ຂາໜ້າໄຟລ້ຽງກັບ ເປັນຂາພັນເສີມຂອງພາກຈ່າຍໄຟຂອງ switching ລອຍອອກ ແລ້ວກໍທຣານຊິສເຕີ switching ຢູ່ພາກຈ່າຍໄຟກະຊິຖອດອອກ ຊິໃສ່ Power Pack ແທນ ຊິເອົາ Power Pack ໃສ່ແທນ ກໍທຣານຊິສເຕີມັນກໍຈັບນັອດແໜ້ນໜາ ຕອນນີ້ກໍແມ່ນທຣານຊິສເຕີ switching ຖອດມ້ຽນ ບັດນີ້ຊິໃສ່ Power Pack ກໍຍ້າຍກ້ອງມາໃຫ້ເຫັນວ່າໃສ່ແນວໃດ ກໍເອົາຊິລິໂຄນມາ ມາທາໃສ່ແຜ່ນ ແຜ່ນກັນຊັອດ ແລ້ວກໍເປັນແຜ່ນລະບາຍຄວາມຮ້ອນນຳ ແຜ່ນກັນຊັອດບໍ່ໃຫ້ໂຕຂອງ ຂອງທຣານຊິສເຕີ switching ທີ່ວ່າເປັນ Power Pack ຕິດກັບໂຄງ heatsink ຂອງໜ່ວຍໂທລະທັດ ມັນເປັນສະໜວນກັ້ນ Power Pack มันมีสามเส้น เส้นสีฟ้าก็สิตัดออก ก็จงไว้เส้นสีดำกับสีแดง สีดำเป็นเส้นกาว สีแดงเป็นเส้น เส้นไฟต่อกับไฟสามร้อย ก็ทาซิลิโคนใส่ ให้มันช่วยระบายความร้อน แล้วก็ไปติดตั้งใส่ แล้วก็จับน็อตเข้าไปให้มันแน่นหนา ข้อยก็สิใช้ดอกไฟเป็นตัวโหลดต่อคอม ต่อคอมระหว่างไฟร้อยกับกาว ตอนที่ว่าปรับไฟขึ้น จะได้ใช้ดอกไฟนี่เป็นโหลดแทน แทนไฟแบก ส่วนว่าเส้นสีดำก็ต่อใส่กับบริเวณที่ว่าเป็นขาอีมิเตอร์ของทรานซิสเตอร์ เส้นสีแดงก็ต่อเข้าขากลาง ที่ว่าเป็นไฟสามร้อย ที่ว่าเป็นขาคอลเลกเตอร์ของทรานซิสเตอร์ หลังจากต่อเรียบร้อยก็เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์แล้วก็หม้อแบ่งสวิตช์ซิ่งก็เฮ็ดเวียกเรียบร้อย สังเกตว่าดอกไฟมันหุ่งพอลีๆ มันมีไฟออกไปละ ก็มิเตอร์มา มา มาไว้วัดไฟ เส้นสีดำของมิเตอร์ก็จับใส่ที่กาวจอ แล้วก็เส้นสีแดงของมิเตอร์ที่ว่าเป็นไฟบวกก็จับ จับอยู่บริเวณไฟร้อย มันก็ได้ สี่สิบสอง โวลต์เบื้องต้น แล้วก็ใช้ตลับบิดบิด วี อาร์ ที่ว่าอยู่ใน Power Pack ค่อยๆบิดขึ้น บิดไปตามเข็มโมง ບິດຂຶ້ນຈົນກວ່າໄດ້ຮອດຮ້ອຍ ຮ້ອຍໂວນ ຫຼືວ່າ ຮ້ອຍສິບ ໂວນ ປົກກະຕິຂ້ອຍກໍເອົາ ຮ້ອຍສິບ ໂວນ ສະເພາະແຜ່ນຈີນ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍເອົາ ຮ້ອຍຫົກ ໂວນກໍພໍລະ ດອກໄຟມັນກໍຮຸ່ງແຮງແລ້ວ ກ່ອນວ່າຊິເອົາຮອດຮ້ອຍ ເອົາແຕ່ ຮ້ອຍຫົກ ໂວນ ບໍ່ເອົາຮອດ ຮ້ອຍສິບ ກໍຍ້ອນວ່າ Power Pack ตัวนี้มันเป็นของโทรทัศน์ ยี่สิบเก้า นิ้ว เห็นบ่ความหมายสีแดง เป็น ยี่สิบเก้า C แปลว่าสำหรับโทรทัศน์ ยี่สิบเก้า นิ้ว ถ้าหากว่าเป็น ยี่สิบเอ็ด ก็จะเอา ร้อยสิบ โวลต์เลย ก็เก็บดอกไฟ แล้วก็สิต่อไฟลอยเข้า เข้ากับไฟแบก หลังจากต่อไฟลอยเข้ายามห้อยก็จะเปิดให้มันให้ไฟเข้าทำไม แล้วก็สิมาวัดไฟ ตั้งมิเตอร์เข็มใส่ที่คูณ สิบ โวลต์ สิบ โวลต์ เอ ซี วัดระหว่างขากาวกับขาฮีเตอร์ของไฟแบก ก็ขึ้น หก โวลต์ หก โวลต์ เอ ซี แสดงว่าฮีเตอร์เฮ็ด แสดงว่าไฟแบกเฮ็ดเวียกละ เพราะว่ามีไฟฮีเตอร์แล้ว หก โวลต์ ก็เห็นจอมันหุ่งกระทบใส่ฝาแล้ว ก็ย้ายกล้องก่อนคราวหนึ่ง แล้วก็หม้อโทรทัศน์ ก็ก่อนที่จะประกอบข้อยก็ย่ำตะกั่วไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็เอาทินเนอร์มาล้างให้มันสะอาด จากนั้นเขาก็ปิ้นด้านหน้ามันออกมาก็สังเกตเห็นว่าภาพมันบ่เต็มจอ ด้านข้างบ่เต็มหน่อยหนึ่ง ทางรูมภาพมันก็ล่นลงไปหน่อยหนึ่ง ข้อยคิดว่าเป็นนำข้อยตั้งใส่ ร้อยหก โวลต์ไฟมันไฟมันบ่น่าจะพอ ก็เลยว่าปรับขึ้นเติมอีกหน่อยหนึ่ง สังเกตเบิ่งเลขห้า ຕອນນີ້ກໍປັບໄຟຂຶ້ນລະ ເລກຫ້າກໍຫຍັບຂຶ້ນມາ ແລ້ວກໍດ້ານຂ້າງຈໍກໍເຕັມຈໍແລ້ວຕອນນີ້ ທັງສອງຂ້າງເຕັມຈໍເລີຍ ເຕັມຈໍແລ້ວທັງຂ້າງ ຂ້າງນີ້ກໍຄືກັນ ກໍຖືວ່າຮຽບຮ້ອຍ ກໍເທົ່ານີ້ເດີ້ທ່ານຜູ້ຊົມ.